อ๋อนะโมพร้อมกันสามจบเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
ข้าพเจ้า ได้สลังพังพาด
ได้สลังพังพาด
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
รับหลังก็ดี
รับหลังก็ดี
โปรดจงอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ โปรดแก่ข้าพเจ้ากราบต่อเท้า เข้าสู่พระนิพพาน นิพพานปัตติโยโหตุ
นิพพานปัจโยโหตุสาธุ
แม่วางตรงนี้ครับวางตรงนี้วางนะครับ อ้าวใครอุโสอยู่นี่ใครอุโสสุด
เจ้า เจ้าตัว
เอาเหรอกูเหรอโอ้ยกูก็ลืมตัวเว้ยเดี๋ยวกูก็ลืมตัวเว้ย
เจ้ามาหาข่อย
โอ้โห เอ้ยด่าถามเลยเนาะพวกสีแล้ว
เจ้าตัวเอาตัว
เจ้าอยู่ไรข่อยเนาะ
สรงน้ำพระก่อนเด้อ
จังเปียกเนี่ย
ดอกไม้ลายจนแนบบ่เห็นผ้า
โอ้ยของแท้เว้ยเฮา
โอ้ย
ตรงไหนโอ้ตรงนู้นเอานั่งผิดว่ะ
ตะวันออกตะวันออก
พอดีแล้วเหนือใต้เหนือลงใต้พอดี
เออขอโทษขอขมาเด้อลูกหลานทำอะไรผิดพลาดไปเด้อ
ไปรถไปรถไป
ลูกหลานวาจาทำผิดอะไรวะกล่าวไปกับโทษโทษของจาเด้อ
ยังพอจะพอของอะไร วานแพ้เขา
แวนแบกเอา
วันนี้ขอตัวแค่นี้
วานแพ้เขาวานเกลียดได้แพ้เขา
บักยศจมแล้วก็จมอีกแม่งเอ้ยหมูหาดดอกไม่บ่พ่อเขาบ่ท่านเขา
ว่ามาใส่หลายๆวะ
แค่ดอกไม้เขา แค่สามแต้ม
เอาหนุ่ย
แค่สามแต้มโอ้ยขนาดไปที่เขาไม่ได้ไปต้องขายที่บ้านให้มันแล้ว
ไอ้ปอยไหนปอยอ่ะ มันรออะไรอ่ะ
โอ้ย โอ้ย ลงมานี่เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเอาหน้าต่อกูเป็นรถแต่เดือเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยลด ลงมานี่เร็ว
อายุลายบ่
เอาไปรถเหมือนเราแหละรถดำเนี่ย
เดี๋ยวคอยช่วยให้ดอก เดี๋ยวคอยให้
คืออายุหลาย
เดี๋ยวคอยจะทำพิธีให้ ไอ้พวกมาต้องเดี๋ยว
ปีหน้าเขาว่ากันไม่ลูก
เอายัง
จับกล้องกูนะคุกเข่าแม่คุกเข่าลง
อยู่ทางหน้า เอาถ่ายทางหน้า
กล้องหน้าเวียน
ถ่ายรูปให้แม่ เจ้าแล้วถ่าย
ใครถ่ายแล้ววะ อยากถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
แล้วถ่ายดิอ่ะ
ขอบคุณขนมจากพี่ปอน
เฮ้เฮ้
รดน้ำพระก่อนเด้อรดน้ำพระก่อนเด้อ รดน้ำพระก่อน
ตั้งดอกไม้กันเลยเว้ย
โอ้ดอกไม้เยอะแยะเลยมาเลย
ดอกไม้ไม่เอา
กับแก้มเลย
ดาวลงดาวเรื่อง
แก้มลาบ
เฮ้ยทางนี้ก่อน พักก่อน พักก่อนนี่
พระพูดไม่ใช่อะไรอ่ะนู่นพระในใจ
ใช่ครับ
พระบ้านพ่อแม่
ไม่ต้องใส่สักแล้ว
ครั้งแรกเขาเนี่ย ครั้งแรกของรถเองเขาโยกนี่ อย่าให้นะเว้ยอย่าให้นะเว้ย เขินด้วยโดนโดนนักเลงเขินเป็นด้วย
โอ้ธรรมดาเว้ย
เฮ็ดทุกปีเด้
ฮะ
เฮ็ดทุกปี
แต่ก่อนไม่มีคนพามาทำไงเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยรู้สึกดีไหมรู้สึกดีไหมโล่งไหมเออโคตรโล่งอ่ะ
ตัวมันจะเบาเว้ย
เบา โล่งอ่ะนานนานนานปีนึงนะทันดี
ตัวไหนล่ะเฮ้ย
เฮ้ยโทรศัพท์กูจะเปียก
ของแพงมันกันน้ำได้
ว้าจะว่าแค่
กันน้ำได้เฮ้ย
กูบ่เสียใจดอกกันน้ำได้บ่ได้ แต่ไม่ใช่มันกันน้ำไม่ได้
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยน้อง
โอ้ มีเมียเฮ็ดไผ่จังซี่ โอ้ ภูมิใจ
ว่าถึงใจหลานไผ่บ่วะ ทำบ่คือหมู่เลยวะ
ว่าหลานไผ่งามเว้ย
ตอม ตอม มานี่ดิ มึงพาน้าเต่าทำ พาน้องทำ หนูต้องพาเขาทำมานี่
เออ โทษครับ
เอาน้าเต่าเขาเร็ว เตรียม เตรียม เตรียมก่อนเลย
โทรศัพท์กู โทรศัพท์
มึงสั่นเองเว้ย เกี่ยวกู
<laughs>